ถึงว่าเมืองไทยเนี่ยอยู่ได้เพราะพระพุทธศาสนา รายได้ที่เข้ามาในชาติในประเทศไทยเพราะเขารู้ว่าคนไทยเป็นคนนิสัยใจคอดี มีน้ำใจ ที่จะถัวเฉลี่ยเผื่อแผ่ ทำไมไม่ว่าทางวัตถุและด้านจิตใจด้านจิตใจก็เป็นคนจิตใจดีอยู่แล้ว มีเมตรีจิตไม่เคยคิดที่จะทำร้ายทำลายใครอย่างเงี้ยมันก็เป็นเสน่ห์ที่คนทั้งหลายที่จะต้องมาเที่ยวเมืองไทยอย่างเงี้ย เพราะอะไรก็ว่าพระพุทธศาสนานี่เอง ได้ นำพา เราไม่มีศาสนาเนี่ยมันจะเห็นแก่เนื้อแก่ตัว ตั้งถ้าคนเห็นแก่เนื้อแก่ตัวแล้วทุกอย่างมันจะกลายเป็น ปัญหาขึ้นมาทันทีเลยเพราะความ เห็นแก่ส่วนรวมบ้างเห็นแก่ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันบ้างเนี่ยความเห็นเนี่ยมันออกมาจากเมตตาในในพรหมวิหารสี่นั่น มีอยู่ในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เอง ถ้าลองไม่มีพรหมวิหารสี่หรือที่ อยู่ได้ไหมล่ะอยู่ไหนก็หวาดระแวงล่ะ หาหมู่หาเพื่อนก็ไม่ได้เพราะคนเห็นเป็นคนเห็นแก่เนื้อแก่ตัว เป็นคนไม่ยอมเสียสละอะไรให้ใครอ่ะ ไม่มีน้ำใจเผื่อแผ่ซึ่งมนุษย์ด้วยกันแม้แต่ ท่าทางจะยิ้มจะอะไรให้ก็ไม่มีหน้า บึ้งตึงอย่างอะไรไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมอย่างเงี้ยคำพูดก็มีแต่ความเห็นแก่เนื้อแก่ตัวไม่มีใครอยากเข้าใกล้ หัวใจที่ถูกหล่อหลอมด้วยอรรถด้วยธรรมนี่เป็นสิ่งสำคัญไงมันจะแสดงออกมาซึ่งเป็นความดีทั้งหลาย ในมนุษย์คนนั้นแหละ ถ้ามนุษย์ไม่มีอรรถมีธรรมเท่านั้นแหละ ที่เนี่ย กฎหมายจะตั้งไว้เท่าไหร่มันก็ฝ่าฝืนแหละ ถึงขนาดว่าประหารชีวิตมันก็ไม่กลัว ขอให้ทำตามความอยาก อย่างอย่างสมมุติเฉยๆนะขอสมมติว่าขอให้ล้างแค้น ขอให้ได้ยิงกระบาลหัวคนนั้นให้สมใจ ติดคุกก็จะยอม เพราะอะไรอ่ะก็เพราะ ตามใจกิเลสไง ถึงธรรมนึงเป็นสิ่งสำคัญสำคัญที่จะนำหัวใจตรงนั้นให้ ออกจากสิ่งที่มัน เป็นพิษเป็นภัย ถ้าใจดวงใดไม่มีอาจมีธรรมใจดวงนั้นเป็นใจที่โหดร้ายทารุณรุนเห็นแก่ตัวก็อยู่ตรงนั้น เห็นแก่พวกพ้องท้องตัวเองก็อยู่ตรงนั้นแหละโกหกก็เก่งอยู่ตรงนั้นแหละ พูดปิ้นป้อนอะไรหลอกลวงอะไรก็อยู่ตรงนั้นหมด ในศีลห้านะเอาไปคิดเอา นั่นแหละ คือคนไม่มีศีลมีธรรมมันจะนำมาสู่ความหายนะคือความวิบัติ